เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ครับ สำหรับเมื่อวานตัวผมต้องกราบขออภัยงามๆหนึ่งทีครับสำหรับในหน้า YouTube ที่ให้ไปเมื่อวานครับคู่แรกครับเอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอลครับคู่นี้ครับโอ้โห อาร์เซนอลครับนึกว่าจะเอาครับลุ้นแชมป์ครับเมื่อคืนครับเจอหมูกัดครับเจอเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านชนะไป1-0ครับเสียไปเต็มๆครับสำหรับอาเซเมื่อวานครับอาเซไม่ใช่ปืนโตครับเมื่อวานครับแต่อาเซครับ อาร์เซนอลครับคือชื่อคุกกี้ของจริงครับเมื่อคืนครับโอ้โหคู่แรกครับเสียไปเต็มๆครับคู่ที่2ครับไบรตันเจอกับบอร์นมัธคู่นี้ให้ต่อไบรตันที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ครับ ให้ต่อไบรตันครับ เสียไปครึ่งหนึ่งครับโอ้โหชนะ 1-0 ครับขออภัยด้วยจริงๆครับ คู่ที่3ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับไฟบวกคู่นี้ครับยังพอได้คืนอยู่บ้างครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะไป5-1ครับให้เล่นราคาที่ดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งควบลูกครับ คู่ที่4ครับมึนเช่นกันบัตรเจอกับชาลเก้04โอ้โหมึนเช่นกันบัตรมึนสมชื่อครับเจอทีมบ๊วยแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ครับเสมอกันไป0-0ครับเสียไปเต็มๆครับ4คู่เมื่อวานในหน้า YouTube เสียเต็มครับ3คู่ครับกินเต็ม1คู่ขออภัยด้วยจริงๆครับอย่างแรงเลยครับโอ้โห วันนี้ครับผมกลับมาแก้ตัวใหม่แน่นอนครับแต่ตัว VIP เมื่อวานครับผมต้องบอกว่า แน่นอนครับอย่างที่บอกครับความมั่นใจครับ 8-90% ครับ แฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้ให้ต่อแฟรงก์เฟิร์ตทุกราคาครับกินทุกราคาเลยครับชนะไป 3-0 ครับกินไปเต็มๆครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆกับในหน้า YouTube เมื่อวานครับแต่ตัว VIP ต้องบอกยังทำงานดีเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับใครครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นอยากได้บอลทีเด็ด บอลสเต็ปครับหรือบอล VIP แบบเนี้ยในกลุ่มครับมาตามผมได้ครับที่ LINE แอดนี้ได้ครับช่วงนี้ครับฟุตบอลกำลังชัดเจนครับมันผ่านมาครึ่งทางครับทีมไหนจะหนีตกชั้นทีมไหนจะลุ้นแชมป์ทีมไหนจะลุ้นไปเตะฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าครับมันชัดเจนเหลือเกินฟุตบอลช่วงนี้ค่อนข้างจะวิเคราะห์ง่ายนิดนึงครับแต่อาจจะมีผิดพลาดบ้างเหมือนเมื่อวานครับไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดครับโอเคครับวันนี้ผมแก้ตัวใหม่อีกวันครับจัดไปเน้นๆครับ3คู่ในหน้า YouTube บวกกับอีก1ตัวในกลุ่ม VIP ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยที่คู่แรกเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปเซียพบกับนาโปลีครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลเกาโชซีรีอาของอิตาลีครับคู่นี้เตะกันเวลา 18.30 น.ครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับสเปเซียเจ้าบ้านครับอันดับ 17 ของตารางคะแนนครับ20 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 18 คะแนนครับสำหรับนาโปลีครับ อันดับจ่าฝูงของตารางคะแนนครับอันดับ 1 ของตารางคะแนนตอนนี้ครับ20 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 53 คะแนนครับสำหรับสเปเซียนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับโบโลญญา2-0ครับ นาโปลีครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะโรม่าไป2-1ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนาโปลีที่ชนะไป1-0ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นแน่นอนครับนาโปลีทีมเยือนครับทีมจ่าฝูงครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับแบบนี้ทุกนัดเลยครับนาโปลีครับ ฟอร์มแบบนี้ครับเจอกับใครจำเป็นต้องต่อแพงแบบนี้ตลอดครับ1ลูกกินเต็มไม่เคยมีครับสำหรับนาโปลีทีมเจอกับทีมต่ำๆแบบนี้ครับเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าแบบนี้ครับโอ้โหต้องยิง2ลูกครับเพื่อกินเต็มครับนาโปลีครับฟอร์มแบบนี้ครับต้องต่อแบบนี้อยู่แล้วครับสเปเซียเจ้าบ้านพวกเขาครับไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับที่จะมาอุดเกมลูกของนาโปลีได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นครับวันนี้ครับ1ลูกจากนาโปลียังไงก็มาครับจ่าฝูงครับพวกเขาครับตอนนี้ครับอย่าลืมนะครับเพราะพวกเขายังมีฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายรอพวกเขาอยู่ครับวันนี้มาเยือนสเปเซียที่ต้องบอกว่า คะแนนของพวกเขาอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่5คะแนนวันนี้ก็อยากได้แต้มเหมือนกันครับสเปเซียแต่มองแล้วครับมันยากครับสเปเซียจะมาต้านทานเกมรุกของนาโปลีครับถึงนาโปลีจะใช้ชุดสำรองหรือสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะครับ rotation นักเตะเพื่อให้มีความพร้อมครับเพื่อให้มีความฟิตอยู่ตลอดเวลาครับเพราะโปรแกรมช่วงท้ายฤดูกาลค่อนข้างจะหนักครับพวกเขาไม่อยากไปเหนื่อยท้ายฤดูกาลในการมาลุ้นแชมป์ครับวันนี้พวกเขาเจอกับทีมแบบนี้ยังไงก็ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับกลับบ้านของพวกเขาให้ได้ครับจะชุดไหนไม่สำคัญครับนาโปลียังไงก็มาครับวันนี้กล้าพูดเลยครับกล้าการันตีเลยครับนาโปลีไม่แพ้แน่นอนครับวันนี้อย่างน้อยๆ1ลูกจากนาโปลีมีแน่นอนครับเราแค่ไปลุ้นแม่2กับนาโปลีแค่นั้นเองครับสำหรับบอลราคาแบบนี้ครับคู่นี้คู่แรกครับความมั่นใจไปเลยครับที่นาโปลีครับคู่นี้คู่แรกให้ต่อนาโปลีที่ราคาลูกควบลูกครึ่งไปลุ้นแม่2กันครับเราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลอริยงพบกับอองเชเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับลอริยงเจ้าบ้านครับอันดับ7ของตารางคะแนน21นัดที่ผ่านมามี35คะแนนครับสำหรับอองเชทีมเยือนครับอันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับ21นัดที่ผ่านมาพวกเขามี8คะแนนครับสำหรับลอริยงครับเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา ไปเยือนแลงครับแพ้ให้กับแลงไป4-2ครับสำหรับอองเชนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอาชักซิโอไป1-2ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลอริยงที่ชนะได้ครับ2-1ครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาลอริยงเจ้าบ้านแน่นอนครับต่อที่ราคาครึ่งลูกครับที่ผมเลือกคู่นี้มาครับผมไม่ได้เลือกเพราะลอริยงเจ้าบ้านครับผมเลือกมาเพราะอองเชทีมเยือนล้วนๆเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับตอนนี้ครับพวกเขาในลีกชนะใครไม่เป็นมาครับ6นัดติดต่อกันนะแพ้ในลีกมา6นัดติดต่อกันครับสำหรับอองเชครับเจอกับทีมไหนพวกเขาพร้อมที่จะแพ้ตลอดครับสำหรับอองเชครับไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมใหญ่ทีมในระดับเดียวกันครับพวกเขาแพ้ตลอดครับแน่นอนครับอองเชทีมเยือนผมกล้าพูดเลยครับฤดูกาลนี้ไม่รอดครับยังไงก็ตกชั้นครับคุณภาพนักเตะของพวกเขาไม่สมควรกับลีกสูงสุดของฝรั่งเศสครับไม่สมควรกับลีกเอิงของฝรั่งเศสฤดูกาลนี้ครับพวกเขาคงต้องกลับไปตั้งต้นกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ดิวิชั่น2ครับฤดูกาลหน้า ลอริยงเองอาจจะมีบ้างครับกระท่อนกระแท่นเจ้าบ้านครับแต่วันนี้เจอกับอองเชผมบอกเลยครับถ้าพวกเขาอยากไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยครับวันนี้ครับเป็นโอกาสดีครับที่จะเก็บ3คะแนนเพิ่มเพื่อลุ้นอันดับไปเตะฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าวันนี้ครับลอริยงไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นครับแต่อองเชมันแย่เหลือเกินครับ ยังไงก็แพ้ครับอองเชถ้าคู่นี้ครับลอริยงไม่ยิงผมบอกเลยครับพอเลยครับเลิกเลยครับลอริยง เจอกับทีมบ๊วยแบบนี้ฟอร์มแบบนี้ครับ คุณภาพนักเตะแบบนี้ถ้ายิงเขาไม่ได้เล่นในบ้านด้วยก็ไม่ต้องไปแล้วครับบอลยุโรปฤดูกาลหน้าครับอยู่เป็นทีมกลางตารางของฝรั่งเศสต่อไปครับสำหรับคู่นี้ครับอองเชมันเกินเยียวยาครับอองเชมันห่วยครับเอาง่ายๆครับมันห่วยแต่ครับไม่ดีพอครับที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้จากลอริยงคู่นี้ครับวัดใจลอริยงที่ราคาครึ่งลูกไปเลยครับถ้าไม่ยิงก็ยอมครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2ให้ต่อลอริยงที่ราคาครึ่งลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่3ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง Nottingham Forest เจอกับ Leeds United เตะกันเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ Nottingham Forest เจ้าบ้านครับอันดับ 13 ของตารางคะแนน 20 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 21 คะแนนครับสำหรับ Leeds United ครับทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 15 ของตารางคะแนนครับ 19 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 18 คะแนนครับสำหรับผลงานนัดที่ผ่านมาของ Nottingham Forest พวกเขา ไปแพ้ให้กับแมนยู2-0ครับสำหรับลีดยูไนเต็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเยือนแอคคิงตันชนะได้3-1ในการเจอกันในฟุตบอล FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นฟอเรสที่ชนะไป2-0ครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอฟอเรสเจ้าบ้านครับราคาโอเคครับสมเหตุสมผลไม่แปลกอะไรครับเกี่ยวข้องกับราคาถือว่า ตามมาตรฐานตามทรงครับราคาเสมอแบบนี้ครับง่ายๆเลยครับใครชนะก็กินเงินไปเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอเรสครับช่วงหลังต้องบอกว่าพวกเขาครับในฟุตบอลลีกต้องถือว่าดูดีครับ4นัดหลังสุดในฟุตบอลลีกของพวกเขาไม่แพ้ใครมาครับสำหรับฟอเรสครับอาจจะมีสะดุดครับกับฟุตบอลคาราบาวครับหรือฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนั่นเองครับพวกเขาไปแพ้ให้กับแมนยูทั้ง2นัดครับในรอบรองชนะเลิศครับไม่เป็นไรครับแพ้ให้กับทีมใหญ่มันถือว่ารับได้ครับพวกเขาอาจจะมาเน้นหนักในการลุ้นหนีตกชั้นครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับลีดไม่ต้องพูดถึงครับฟุตบอล FA ครับพวกเขาโอ้โห ลอยลำครับเพราะพวกเขาครับเจอแต่ทีมที่ต่ำชั้นกว่าตลอดครับสำหรับลีดครับแต่วันนี้ครับมาเล่นในฟุตบอลลีกต้องบอกว่าพวกเขาครับไม่ชนะคู่แข่งมา5นัดติดต่อกันแล้วครับสำหรับในฟุตบอลลีกของพวกเขาลีดยูไนเต็ดครับวันนี้ผมมองนะครับคู่นี้ครับ หนีตกชั้นด้วยกันทั้งคู่ครับยังไงไม่ยอมกันแน่นอนครับผลเสมอน่าจะยุติธรรมกับทั้ง2ทีมครับแต่ถ้าให้ เลือกทีมใดทีมหนึ่งต้องเป็นเจ้าบ้านครับฟอเรสต์พวกเขาครับนักเตะที่เสริมเข้ามาแบบดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกินครับเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าเริ่มเข้าขากันครับเริ่มจูนกันติดแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ ลีดเล่นเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่ฟอเรสต์เล่นในบ้านพวกเขายัง ยังพอมีทีเด็ดครับผมมองแล้วฟอเรสต์เป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ดีพอสมควรครับทีมใหญ่ๆมักมาสะดุดที่สนามแห่งนี้ตลอดครับสำหรับคู่นี้ผมมองเลยครับฟอเรสต์ในบ้านดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ผมมองรับเชื่อแล้วครับในท้ายที่สุดฟอเรสต์จะเฉือนชนะลีดยูไนเต็ดได้สำหรับคู่นี้ครับอยู่ราคาเสมอฟอเรสต์เจ้าบ้านน่าจะอุ่นใจกว่าครับคู่ที่3ครับจัดไปเลยครับราคาเสมอฟอเรสต์ครับ สำหรับวันนี้ครับในหน้า YouTube 3 คู่ครับจัดไปเน้นๆครับคู่แรกครับสเปเซียเจอกับนาโปลีคู่นี้ไปอยู่ทีมเยือนครับนาโปลีที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับลอริยงเจอกับอองเชคู่นี้ให้ต่อลอริยงเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่3ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้ให้ต่อ ราคาเสมอที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ สำหรับวันนี้ครับ VIP จัดให้ทุกคนแน่นอนครับเป็นการเจอกันระหว่างริวโซเซดัดพบกับบายาโดลิดเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราครับใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้มาตามผมที่ LINE แอดนี้ได้เลยครับบอล VIP ช่วงนี้กำลังมาดีเหลือเกินครับสดใสเหลือเกินครับสำหรับบอล VIP ช่วงนี้ครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับอย่าลืมด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอล